ลิกพูดได้แล้วครับคำว่า หนีห่าว อ่ะใช้แค่ครั้งเดียวพอครับ ต่อไปเวลาเจอคนจีนเราบอกว่า吃饭了吗吃饭了吗คือกินข้าวหรือยังนะครับก็คือทักเหมือนคนไทยเลยเราสวัสดีก็คือครั้งแรกของสองครั้งแรกที่รู้จักกันใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็บอกว่ากินข้าวหรือยังนะครับหรือจะเป็น要去哪里要去哪里ก็คือจะไปที่ไหน ถ้าจะให้ครบก็คือหนีไปด้วย你吃饭了吗你要去哪里คุณจะไปไหน คุณกินข้าวหรือยัง หรือจะเอาสั้นลงก็คือ去哪去哪ก็คือไปไหนสั้นๆสองตัวนะครับ หรือถ้าเป็นเรื่องกินก็จะเป็น吃了没吃了没กินหรือยังสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ใครที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่แล้วติดปัญหาเรื่องของการที่ไม่มีใครคุยนะครับ ไม่มีใครสื่อสารด้วย แล้วทำให้คุณเนี่ยพูดภาษาจีนไม่ได้นะครับ ผมมีคอร์สมาแนะนำครับ คอร์สผมเนี่ยเป็นการที่คุณเนี่ยสามารถเรียนด้วยการที่พูดอย่างเดียว ฟังอย่างเดียวนะครับ เพราะเราจะเน้นแค่เรื่องนี้เลย เน้นให้คุณสื่อสารคนจีนให้ได้ เป็นการสมัครครั้งเดียวนะครับ เรียนได้ตลอดชีพ เรามีการเรียนการสอนเดือนหนึ่ง 20 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ และมีเอกสารการเรียนบทสรุปนะครับต่างๆ ครบเลยนะครับ สมัครครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวและเรียนได้ตลอดเลย ใครที่สนใจนะครับ มาฝึกพูดภาษาจีนด้วยกันครับ